มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านแห่ส่องเลขเด็ดตาทองงิ้วราย สาวดวงเฮงเคยมาแก้บน เผย ถูกหวยบ่อยค่ะ วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลาการประเรียนวัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ในช่วงสัปดาห์ใกล้วันหวยออกนะคะ มีบรรดานักเสี่ยงโชค เดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภ ขอเลขเด็ดตาทองงิ้วราย หุ่นปั้นชายชรา ที่นั่งอยู่บนศาลาการประเรียนที่ชาวบ้านต่างเชื่อว่ามาขอพรแล้ว จะพากันได้โชคลาภมาหลายรายแล้วค่ะ เมื่อใกล้วันหวยออกนะคะ จะมีผู้คนมารุมถ่ายภาพ อ่างที่มีหยดน้ำตาเทียนที่พระสงฆ์ได้สวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับวิญญาณที่ล่วงลับจากเหตุการณ์อุบัติเหตุรถไฟชนกัน ที่ตำบลงิ้วราย อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ส่วนบรรยากาศแผงลอตเตอรี่ที่ตั้งเรียงราย ได้ติดใบหมายเลขของหยดน้ำตาเทียนตาทองงิ้วรายค่ะ นางสาวมาลัยทองอายุ ห้าสิบ ปีชาวสมุทรปราการเปิดเผย ว่าตนเองนั้นมีอาชีพค้าขายของชำ ในช่วงก่อนวันหวยออกทุกครั้งจะเดินทางมาขอโชคขอลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดสว่างอารมณ์อยู่เสมอนะคะ สำหรับตนเองมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง ยอมรับว่าถูกหวยบ่อย แล้วก็ถูกหวยกับตาทองงิ้วราย บ่อยมากค่ะ ไม่ว่าจะได้เลขจากการเขย่าเซียมซีหรือว่าการดูเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์นะคะ เมื่อรอบที่ผ่านมาตนเองได้นำข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัม สิบ ถุงรวม ห้าสิบ กิโลกรัม และไข่ไก่ สองพัน ฟองมาแก้บน สำหรับรอบนี้ตนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถูกหวย เพราะจะได้มีเงินมาไว้ใช้จ่ายหมุนเวียน หากถูกรางวัลใหญ่ก็ตั้งใจจะกลับมาทำบุญอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ